มินนี่รู้ตัวยังว่าหลุมนี้เขาใครแพ้เขาให้ตีลังกาลงจากกรีน
ไม่รู้ แต่เราไม่แพ้อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะกวนใจชาแนลก็คือส่งตัวแทนมาเป็นตุ๊ตู่คนเดียวเพราะว่าน้องผักเนี่ยติดภารกิจวันนี้นะคะกับพี่แม็กพี่โอ๊ตแล้วก็น้องมินนี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสนุกและความท้าทายของสนาม Pattana Sport Resort เนี่ยเป็นยังไง กติกาวันนี้ก็คือไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่า foursome หรอพี่เขาบอกว่าเรียกว่า foursome แต่ว่าก็คือจะเป็นการตีผลัดกันไปเรื่อยๆนะคะไม้1ไม้2ไม้3อย่างนั้นวนไปเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าขึ้นกรีนมาแล้วตุ๊เป็นคนพัตต์จบช็อตต่อไปน้องมินนี่ก็ต้องเป็นคน drive ค่ะซึ่งอยากให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปน้องมินนี่หลุมนี้เขาจะท้าเราแข่ง
แม็กโอ๊ตแล้วก็
ตุ๊ตู่น้องมินนี่
ตู้กับน้องมินนี่เรามีแต้มต่อไหม
ต้องต่อสิพี่ดูสกอร์พวกหนูด้วย 1 ครึ่งก็ได้อะ
ต่อ หนึ่ง หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่ง
ใจเขาได้ไงเขาจะให้ต่อ1 ครึ่งหรือ2พี่โอ๊ตคือจะไม่ต่อ
เราเดิมพันอะไรดีเลี้ยงน้ำหลุมหน้าไป
ให้เต้นเข้าไปด้วยเต้นเข้าไปซื้อน้ำด้วย
ไปซื้อน้ำ
โอเค
กูอยากแพ้ว่ะ
<laughs> ขอท่าเต้นเด็ดๆเต้นไปซื้อน้ำ <laughs> ซ้ายก็น้ำขวาก็น้ำเหรอคะตายแล้วต้องได้ตรงๆแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
มึงซ้อมเต้นเลย
<laughs> ตกน้ำขวาไปแล้วคิดว่า แต่คือเขา50-50ต้องไปดูแต่เราก็คือแช่งเต็มที่ว่าให้เขาตกน้ำแต่ว่าความไม่มั่นใจก็คือพี่ตุ๊ดไดนะคะลุง <laughs> แม่หรือเราออกเหล็ก7เลย
โอเค ได้ได้ได้
แม่จ๋าเราวางหน้าน้ำเท่าไหร่
เราตีวางได้100ค่ะ
แล้วถ้าขึ้นกรีนอะคะ
ถ้าขึ้นกรีน180จ้า
ถ้าข้ามอย่างเดียวเท่าไหร่คะแม่
แครี่ที่107นะคะ โอเคไม่เอา
อุ้ยไม่วางดีกว่าวางดีกว่าวางดีกว่า เสียจุยอ่ะ
เมื่อกี้เราท้าเขาว่าอะไร
ในขณะที่เรากำลังเครียดนะคะว่าเราแปลก3ไปแล้ว ผู้ชายก็คือทำอะไรคะ
เติมแป้งฮาเดซ่าแป้งกันแดด
เติม แป้งอุ้ยจริงเหรอพี่ก็อย่าเอาบัตรออนหนูออกพี่เอาแค่ตรงนั้น ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องเป็นช็อตข้ามน้ำเพื่อขึ้นกรีนเหลืออยู่ที่70หลาเป๊ะเลยว่ะนาฬิกาตุ๊ดก็70อันนี้ก็คือหัวเว่ย Watch Fit 4นะคะมีฟังก์ชันที่เป็นสนามกอล์ฟด้วยก็สามารถดาวน์โหลดสนามกอล์ฟได้ 15,000 สนามเลยทั่วประเทศไทยระยะเป๊ะมากๆเดี๋ยวมาดูน้องมินนี่กัน สวยมากเข้าธงโอเคค่ะพี่ตุ๊ดจ้าพัดเดียวให้ลงค่ะแล้วก็จะได้ไม่ต้องไดเนาะ เอ๊ะ แต่2หลุมที่ผ่านมาก็ถือว่าไดไม่ได้เสียหาย
ใช่ใจดีจะตาย
ได้ดีแต่ไม่ได้ดีกว่า <laughs> เขา3ออน อุ้ยผ่านหลุมไปเลย พัดเปิดเหรอแม่หรือว่ายังไง เออ ลงกี่โมง ลงกี่โมง
โอ๊ยไอ้ขี่มันซ้อนกับพี่แล้วมาโยกโยก
เอ ออยากเต้นแล้วล่ะอยากเต้นจริงๆ โอ้ยแบบนี้ไม่ต้องเอาก็ได้แต้มต่ออ่ะถ้าเล่นแบบเนี้ย คุณข้าวโอ๊ตนะคะ double
กับเบิร์ไม่ใช่ว่าผมนะเพราะมัน
<laughs> ชนะอยู่แล้วเพราะว่าเรามีแต้มต่อด้วย ผู้แพ้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ไปค่ะพาเข้าซุ้มค่ะเรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมายกมายก
เอาอะไรดีครับนาย เปิด
อือหือ ดื่มฟรีค่ะ มาแล้วนี่เขาท้าอีกแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาแพ้ไงแล้วแบบมาไม่ได้เสียศักดิ์ศรีเขาบอกว่าอยากเห็นน้องมินนี่เต้น
ใช่
ต่อเท่าไหร่
ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งเหมือนเดิม
ลด เขาลดแต้มต่อแล้ว
ต่อหนึ่งครึ่งเหมือนเดิมหนึ่งครึ่งเหมือนเดิม
ขอหนึ่งครึ่ง หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่ง
โอเค
อุ้ย โอเคนะโอ้ยตาเฟดว่ะเป็นไงคะพอใจกับผลงานลูกนี้ไหมคะ
ก็ค่อนข้างพอใจครับแต่จริงๆวันนี้มันกลัวแดดเราก็เลยได้ไปหลบที่ร่ม
อ๋อเป็นการวางแผนเป็น game plan
ต้อง โอ้ มีท่ายกขาด้วย
พี่ตุ๊กใจสวยอยู่กลางแฟร์เวย์
สวยค่ะแฟร์เวย์ด้วยสวยเหมือนคนตีเลย
โอ้ ยสวยทั้งกวนเลย หน้ากรีนแบบจริงๆใช่อยู่ระหว่างทรายแผนดีมากตามแผนเลย
อันนี้เราต้องชนะแล้วแหละ
เอ้ย
จริง
ความกดดันอยู่ที่พี่แล้ว
เหมือนไม่มั่นใจทีมเดียวกันเลยอ่ะ
อุ้ยแต่เขาตีดีว่ะ อุ้ยตีดีอ่ะตกทรายค่ะ
สวยงามมากค่ะ
ตอนนี้นะคะคู่แข่งก็น่าจะเครียดละ
3 ออนนะคะ
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องซองค่ะลูกอยู่นี่ค่ะ
อย่างน้อยกูก็ขึ้นได้แล้วกัน
เรายังภูมิใจได้ด้วยเหรอ
โอ้โห สวย
ดูดีดูดีดูดี ดูดี เย้แท็กหน่อยค่ะ
เยี่ยมมากครับทีมเราเยี่ยมมากครับทีมเราเยี่ยมมากครับ
ย้ายทีมย้ายทีมแล้ว อะไรอ่ะ มินนี่จริงๆเราต้องต่อเขาแล้วนะไม่ใช่เขาต่อเรา พี่โอ๊ตบอกว่าให้ทำอะไรนะคะ
ผ่าน
ไปคานตั้งแต่กินแล้ว <laughs> เริ่มคุณรอเพื่อนคุณก่อนคุณรอเพื่อนก่อนคุณโอ๊ตรอ
ร้อนครับมันร้อน
มันร้อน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 
หลุมต่อไปเราจะไม่ต่อให้ผู้หญิงนะฮะเราจะเล่นเสมอกันก่อนเผลอๆผู้หญิงต้องต่อให้เราด้วยแหละแต่เราแบบเสียศักดิ์ศรีไงเรางั้นเราไม่ต่อเราเท่ากัน equal
นี่คือยังมีศักดิ์ศรีอยู่เหรอ
มี
เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวฝากพี่โอ๊ตกับพี่แม็กซ์จัดการด้วยค่ะ อ้าวเข้าป่าแล้ว game plan หลบแดด
ลมดอกแดด
มินนี่เขาไม่ต่อแล้วสู้ไหมเขาไม่ต่อเราสู้ได้ปะวะ ถ้าตีแบบนี้ไหวเนาะอุ้ยมินนี่ไหวว่ะ สวยมาก
ว้าว
เมื่อกี้น้องมินนี่บอกว่าไม่ต้องต่อก็ได้ค่ะเอาอยู่ ถ้าหลุมนี้เราแพ้เพราะไม่มีแต้มต่อนี้พี่โทษมินนี่เลยนะ ไม่เป็นไรวิ่ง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 เจอไหมคะ ใครได้มันเป็นยังไงใครได้
นะ
ก็ดีครับล่มดี ล่มทุกหลุมเลย
อุ้ยเขาช่องตัดต้นไม้ เขาล่มอีกแล้วอะคะ
เราลงอีกแล้ว
สวยสวยไม่เป็นไรออนไว้ก่อนอุ้ยมันจะทะลุไม่อยู่แล้ว
ทะลุลงไป
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามไปแช่งเขาต่อ อุ้ยตกสั้น ตกสั้นไป29แม่ อุ้ยชิปดี มาก เราตามนับเขาทุกดอก
โอ้ยเบา
ทำยังไงดีอะน้องมินนี่ขนาดไม่ต้องมีแต้มต่ออะ
แม็กมันตีหวยวันเนี้ย
ทำยังไงดีอะ
ตีชึกชากชึกชากอ่ะ
เรายกไปหลุมหน้าแล้วกันยกไปหลุมหน้าหลุมนี้ซ้อมหลุมนี้ซ้อมนะ
ใกล้จะจบแล้วแต่วันนี้เราก็ภูมิใจเพราะว่าเราแข่งกับผู้ชายทีไรเราก็ชนะทุกลูก
ใช่ 3 รอบนะคะ
วันหลังพี่ตุ๊ดชวนมาอีกมาแม้พัฒนา Sport รีสอร์ทดีเนาะ
มาค่ะ สนุกมากคอร์สแบบ
อยู่ว่าความท้าทายมันคืออะไรสนามนี้
แฟร์เวย์ไม่มีพื้นที่เรียบเลย <laughs> แบบมันบึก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 อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่เรียบแบบนั้นนะไม่เรียบหมายถึงว่าคือหญ้า condition ดี
คือดีมากใช่
แต่ความไม่เรียบของน้องคือเนินมันเยอะเพราะเป็นสนามเขา
ใช่แต่ว่าท้าทายสนุกมาก
<laughs> ใช่ยิ่งพอแบบนานๆเราได้มาสนามใหม่ๆทีเราก็แบบ
ใช่
happy เนาะ
ใช่สนุกมากอยากมาอีก
อยากไหม <laughs> เป็นยังไงบ้างกับสนามนี้รู้สึกว่าชอบไหม
จะจบ ชอบครับสนามนี้สวยมากจริงๆตี18หลุมก็ว่าเหนื่อยแล้วแต่วันนี้27หลุมก็พอมีแรง
ดูอ่อยๆดูอ่อยๆเมื่อกี้ยังเรือกล้วยอยู่เลยเฮ้ยเราว่าความท้าทายของสนามนี้คืออะไร
มีทรายมีคลื่นมีเนินเยอะพอสมควรแล้วก็กรีนที่สำคัญที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็ลื่น
สนามเขา พี่แม็กเป็นไง happy ไหมคะ
สนุกมากครับ
ชอบไหมสนามแบบนี้
ชอบครับสนุกดียาวดี
ยาวดี
ใช่
ความท้าทายคืออะไรของสนามเนี่ย
ความท้าทายคือเหรอคือเราคิดว่าเราได้ดีแล้วนะ
ไม่แต่มันมีหลุมหนึ่งเว้ยที่แบบพา6อ่ะ600กว่าหลา
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
โคตรยาวหยิบวูดมาตีหลายทีมากไม่ถึงสักทีอีกเรื่องหนึ่งคือลัฟที่เนี่ยหนามากยาวมากคือเหนียว
ใช่คือถ้าเข้ารับก็คือยากเลยแต่ว่าตุ๊ดรู้สึกว่ามันตุ๊ดชอบท้าทายแล้วก็กรีนพัดสนุกสำหรับตุ๊ดนะ
จบเลย ใช่เราก็ชอบเหมือนกัน
แต่ว่าเรายังไม่ชนะเลยนะผู้ชายอ่ะเอ้ยหลุมสุดท้ายนะต่อไปหลุม9ให้แก้มือเอ้ยหาแคดดี้ไม่เจอ
โอเค
ผิดค่ะผิดค่ะแม่แล้วอันนี้คือเกมคืออะไรดี
หลุมที่เราแข่งเราแพ้มา3หลุมเลยนะ
หลุมนี้ใครแพ้ ตีลังกา
โอเคตีลังกาลงกรีน
ใช
โอเค่นะโอเคตีลังกาลงกรีน
เขาป่าไปแล้ว
ขวาค่ะแดดไม่มีแล้วนะคะยังจะไปหลบแดดอีกเหรอคะ <laughs> มั่นใจไหมว่าจะชนะได้ไหมเราจะแก้เกมได้หรือเปล่า
จริงๆเรา
ไม่คือตอนเนี้ย
ตัวเองไม่ได้เราต้องเพื่อนใช่
ในใจ อ่ะคือซ้อมตีลังกาแล้ว
ใช่ อันนี้สมมติไปกินลองซ้อมหน่อยสิ
<laughs> มินนี่รู้ตัวยังว่าหลุมนี้เขาใครแพ้เขาให้ตีลังกาลงจากกิน
ใช่ไม่รู้
<laughs>
แต่เราไม่แพ้อยู่แล้ว
สวยมาก สวยมากครับ
สวยมาก เข้าแฟร์เวย์แล้วนู่นนะคะ จริงๆแฟร์เวย์ที่นี่มันก็กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ แต่พี่ตุ๊ดก็ยังจะตีมาตรงนี้ เราคือเท่าเขาเลยนะ นี่เขาก็น่าจะสอบมาแล้ว ขึ้น3ใช่ไหม โอเค เท่ากัน โอเค น่ากินเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปวัดกันแบบช็อตต่อช็อต
ทีออนมันจะไม่สูสีไง
เขาบอกว่าเขาอ่อยให้เดี๋ยวไม่สูสี
อื้อหือ
ตอนนี้เราช็อต3อยู่หน้ากรีนทั้งคู่ แล้วก็จะเป็นช็อตที่ battle กันระหว่างน้องมินนี่แล้วก็คุณออตโต้
ถือว่าอ่อน
โอเคถือว่าได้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 
ถือว่าอ่อนถือว่าอ่อน
โอเคจริงหรือเปล่า สวยมากค่ะ สวยแล้วสวยแล้ว อุ้ยเข้าแล้ว อุ้ยดูดี แต่ดีไม่พอค่ะ
ยังนะฮะยัง คุณตุ๊ดตู่ยัง
โทษแม่ได้ไหมแม่บอกพูดนิดเดียว <laughs> เรายังไง อุ้ยถ้าเราพัดลงก็คือชนะเลย
ใช่
<laughs> เมื่อกี้คุณดีใจไวไปหรือเปล่าครับ เตรียมเลยนะคะ
อ้าวจบครับคุณจบ ไม่มองลูกด้วย
ทำเท่แต่ไม่ทันแล้วค่ะ ยังไงสิ ยังไงนะ ยังไงสิ คนแพ้ คนแพ้ยังไงนะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีโชว์นะคะ จากนาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
EP นี้ก็คือฝากไว้แค่นี้กับความสนุกสนาน เดี๋ยวถ่ายไกลๆให้เดี๋ยวเราเจอกันในกอล์ฟนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ กวนใจชาแนล
อันนี้ช่องอะไรนะฮะ
กวนใจชาแนลค่ะ
แต่พอโอ๊ตกับแม็กมาช่องนี้ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วฮะ เป็นช่องกวนตีนชาแนล
กวนตีน Channel